สวัสดีครับ สวัสดีจากเพจบ้านกูมีดีนะครับ วันนี้มาชมพระเนื้อดินพิมพ์หายากอีกหนึ่งพิมพ์ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ เราจะเรียกกันแบบ แบบที่เห็นกันเป็นลักษณะพิเศษเลยก็คือพิมพ์ขุนแผนมือโตนะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นว่านี่ครับ นี่ครับ มือนิ้วชัดนะครับ มือนิ้วชัดนะครับ เป็นมือ สังเกตดูนะครับ สังเกตนะครับ จะเป็นพิมพ์มือโตแบบนี้นะครับ แล้วด้านล่าง นะครับ ด้านล่างจะทรงกุมารแบบนี้นะครับ องค์นี้ผิวพรรณสวยมากนะครับ องค์นี้ผิวพรรณสวยมากนะครับ แต่ก็มีด้อยมีเด่นนะครับ คือด้านหน้าเนี่ย สวยเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสวยเลย มีหน้ามีตา มีปากนะครับ ตากลมโต ตากลมโตมากนะครับ ดูหูนะครับ หูแนบ สวยมากครับ นะครับ สวยมาก นะครับ ทั้ง ซุ้มนะครับ ซุ้มเรือนแก้วก็สวยนะครับ สวยมากองค์นี้นะครับ เสียแค่ด้านหลังนะครับ คือพระเนี่ย ถูกเก็บรักษาเอาไว้ผิดวิธีไปหน่อยนะครับ อาจจะด้วยความที่เจ้าของพระเนี่ย หวง หรือว่าไม่อยากให้ คือคือสะสมนะครับ แล้วก็เอาไปแปะข้างขวา แปะไว้แบบนี้นะครับ ทากาวแปะไว้แบบนี้ เวลาที่ดึงออกมาเนี่ย ก็เลยติดเอาพันติดเอา พื้นผิวออกมาด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แกะเพิ่มหรือว่า ทำความสะอาดนะครับ อยากให้พระอยู่ในสภาพเดิมแบบนี้นะครับ อาอาจจะมีเสน่ห์สำหรับคนบางคนนะครับ อาจจะมีเสน่ห์สำหรับเจ้าของพระที่ไม่ได้ ซีเรียสแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับ ชอบพิมพ์นี้ สวยหายากแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ดูง่ายแล้วก็หายากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่พี่ๆนะครับ อันนี้เป็นขุนแผนนะครับ โอ้ตาเป็นอุลตร้าแมนเลยนะครับ สวยมากดูเส้นสังคตินะครับ นะครับ ดูธรรมชาติของนิ้วมือนะครับ จัดว่าหายากแล้วก็สวยสมบูรณ์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็สนใจนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อ สอบถามได้ที่ Facebook เกียรติศักดิ์พงษาชัยนะครับ หรือว่า จะแอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ เบอร์ส่วนตัวของผมนะครับ ก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวยมากครับ องค์นี้สวยมากนะครับ นานๆจะมีโอกาสได้เจอ พระ ลักษณะแล้วก็ความสวยขนาดนี้สักทีหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันครับ